อยากให้ลุงแหลมช่วยขยายความคำว่าดินรากแล้งร้อนหนาวของไอรินซอยล์ในมุมมองของลุงแหลมหน่อยครับ
หมายถึงตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวเดียวเขียวลั่นทุ่งนี่นะ
ครับผม
โอ้โหเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันมีอุปสรรคอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นดินเสื่อมดินเสียน้ำปนเปื้อนน้ำเป็นพิษอากาศวิปริตแปรปรวนไหนจะเรื่องของโรคหนอนศัตรูแมลงอีกล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ศาสตร์ของการบำรุงพืชที่จะมาทำให้พืชเจริญเติบโตได้จะต้องครอบคลุมแก้ปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ให้ได้ไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งแก้เรื่องดินก็ดินไปเรื่องน้ำก็น้ำไปเรื่องอากาศก็อากาศไปมันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าต้นทุนมันจะสูงเกษตรกรต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้หลายตัวต้องควักกระเป๋าตังค์จ่ายแล้วราคาพืชผลตอนนี้มันแย่ไงเราจึงคิดค้นสูตรขึ้นมาเป็นตัวเนี้ยไอรินซอย B1 สารปรับปรุงดินอยู่ในนี้มี fulvic acid ทำให้ดินดีทำให้ดินปลดปล่อยแร่ธาตุสู่รากพืชได้ดีท่อน้ำเลี้ยงลำเลียงสารอาหารได้ดีช่วยเรื่องกระบวนการสังเคราะห์แสงช่วยกำจัดพิษทั้งในดินและในเซลล์พืชมีสารช่วยรากมีวิตามิน B1 ช่วยให้ระบบรากแข็งแรงรากขาวยาวเยอะรากกินปุ๋ยเก่งเมื่อระบบรากแข็งแรงก็สามารถดูดซับธาตุอาหารได้ดีมีสาหร่ายทะเลช่วยให้พืชทนต่อสภาวะอากาศที่เลวร้ายทนต่อพิษในอากาศเพราะอากาศเป็นตัวแปรใหญ่เลยเป็นตัวควบคุมทั้งหมดเลยครบเครื่องเกษตรกรจ่ายไม่แพงเลยแกลลอนเนี่ยกี่ลิตรเนี่ย750ไม่ถึงพันหลายคนเนี่ย4ขวดพัน3ขวดพันขวดลิตรนะแต่เราเนี่ยใส่แกลลอนมาให้ท่านเลยใช้กับพืชทุกชนิดทุกระยะการเพาะปลูกพี่น้องชอบเขียวไวใช่ไหมชอบเขียวทนเขียวนานใช่ไหมชอบเขียวแกร่งใช่ไหมได้หมดเลยไอรินซอย B1 ดินรากแล้งร้อนหนาวช่วยครบจบในตัวเดียวเขียวลั่นทุ่งเอาไปเลย